สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชา
เจ้าหัวจะไปมาบางไงนี่
เราจะ
แนลนะคะ
ที่จริงที่ย่ายหันเด้บัดนี้หาจะว่ามีหัว
มีออเดอร์นะคะ FC ผัดกะเพราหมูนะคะ
ก็เดี๋ยวกลับบ้านคือเก่าให้มีหัวก็จะมาไป
หกจานนะคะเดี๋ยวภาษาก็จะเป็นคนตักข้าวใส่จานให้ป้าไทยบ้านนะ
รถไปบ้านนะคะการทำครัวนะคะทุกคน คลิปแรกของเราวันนี้ก็จะมีความวุ่นวายนิดนึง เพราะว่า เข้าครัวแค่อย่าง
โอ้ในครัวกับบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
ฮะ มาแปลได้แบบ
ฮะ
อุ้ยจะเฮ็ดนาแต่แต่เช้ามา
คอยคอย คอยก็ไปธุระมาแตาเช้าแต่ก็มันจะสิมีคลิปไปล่ะ
สร้างว่า
คอยตื่นแตาเช้าหมดแล้วเด้
ตั้งแต่เช้า
เออคอยลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่ง
ตื่น ตื่นตื่นแต่เช้าเพื่อแต่พาเพื่อสิออกบ้านก็เลาะเที่ยง
วันนี้อาการดีขึ้นนะคะทุกคนคือ
นั่นตัวว่าแหละตัว
เดี๋ยวลูกเจ้าน่ะ
แม่จะพูดเรา FC บ่นไปอีกว่าทำไมถึงดีขึ้น
มันออกจากหู้ได้ละบ่ น้ำท่วมดังนั่นน่ะ
มันฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกก็ออกจากหู้เลยลูกเจ้าฮะ
เออ มันบ่มีน้ำ
คิดดูแล้วอยากใส่กันอะไรแล้วเราก็เลยมีแห้งแล้ว ก็เลยมีแรงนะคะ ทุกคน เพราะอะไรเราจะไม่บอกนะว่าทำไมเราถึงมีแรงขึ้น
หัวตะสวง หัวตะสวงไข่
แล้วแต่สวง
เดี๋ยวตักข้าว
วันนี้ก็รอ
ไปได้บ้านได้ยังอ่ะ
กะเพราหกจานป้า
กินได้นะ
กับข้าวป้าก็จะมีแบบนี้นะคะ ทุกคน
โอ้เพิ่นโอ้อันเพิ่นมาสร้างเพิ่นมากินข้าว
ไข่ต้ม อาหารป้านะคะทุกคนไข่ต้ม
อู้ก็อยากจะเชื่อเมื่อเช้านี่แกงไก่
ย่า แล้วพวกเจ้าก็จะเห็นว่าค่อยหน้ากลมขึ้นทุกวันเพราะนั่นไม่ใช่ไม่ใช่หน้ามันต้องเรียวเหมือนไข่
อืมเป็นแต่ว่านากลมจังใดวะ
มันไม่กลม มันต้องเรียวค่ะทุกคน ต้องเรียวจะกินไข่วันเอาเช้าสองฟอง เที่ยงสองฟอง เย็นสองฟอง ใส่ซอสแม็กกี้ค่ะทุกคน
แซ่บหลายแต่ก่อน
แซ่บหลายนะคะ ทุกคนเมื่อเช้ายาจี้ก็คั่วไข่ให้
จะลดหุ่นบ่
บาดนีมันบ่หูรสชาติ
จะลดหุ่นบ่
มันบ่หูรสชาติก็เลยยาเที่ยวเกลือมาใส่เกลือกันซองไปแล้วคุณบ่
เจ้ากินเกลืออีกแล้วนะ
ถ้ากันซองไปแล้วคุณบ่ได้
เอากะปิออกจากมือแล้วให้ได้จ้ะอาชีเอ้ย
กันกันซองไปแล้วคุณบ่ได้ตอนนี้
เกลือแมวเมื่อกี้ก็เอาเกลือ
เกลือก็ยิบกินเลนนะนะ
ลูกค้าเข้ามานะคะ
ไข่ดาวลงแล้วไข่ดาวลงกระทะแล้วครับพี่น้อง
ลูกค้ามานะคะ ยาชีก็เออไปบ้านก็หกจานนะคะ
นี่ข้าวนะคะ FC
ลูกค้านอกพื้นที่เข้ามา ลูกค้าไม่ได้พูดรอเลยพี่น้องเลย
โอ้ยหาถุงห่องก่อน
ปูต้องงามเนี่ยมันหุ่นแบบเขาจานเดียวก็จะบอิ่มอะนะพี่น้องไม่ไปแล้วก็ถือเลยก่อน
หาถุงสวมก่อนมันติดโพด
ย่าชีจะไปผิดทางแล้ว
นี่ถุงถุง
โอ้ทบเรื่องใจ
อย่านะรับผิดชอบนะตรงโน้นอ่ะ
เจ้า
น่านน่านน่านแมงคว่ำ
เจ้าผู้เรื่องเล่าหยังเท่ากับเท่าซื่อ
อะไร แมงคว่ำคนละ
แม่นความบาด
ถ้าจะก็ห้องใส่นี่ยังสิขนาดนี้เลยนี่
พี่พี่ตะเกแบบนี้
ๆเจ้าบ่ฮู้จะคว่ำเนาะเท่ากับเท่าซื่อ
เอาเสือ
รัก
หิวหลายเลยกินแกงมะม่วงละมาเนี่ยเอามีเสียงเหรอนะ
มาไม่ทัน มาไม่ทันเขากินเนื้อ
ฮะ ไม่ให้เขากินเนื้อ
มาแล้วโอ้โหสวยมาก
โอเค ทุกคนก็อย่าลืมว่าหนิเย็น
กินตะแกนมันตัว
ลูกชายเจ้า
นี้ เย็นนี้เรามาร้องเพลงกันนะคะวันนี้
ลูกชายเจ้า
ไปดี
ตั้งต้นกันอีกวันหนึ่งนะคะลุงเลยจะพักเพราะว่าลุงจะไป
ฮะ มันเป็นอะไรลูกชายเจ้า
เสริมหล่อนะคะ ทุกคนป้าก็จะไปดัดผมซะหน่อยผม
ขี้คาดไง
จัก
ผมไม่หยิกอยากได้ผมหยิกตรงพุดเดิ้ลนะ
จักขี้คานคือไผผู้หนึ่ง
โอเคนะคะ
จังหว่า
และ เลาะแถวนี้ล่ะ
อ๋อลุมใหญ่เลย
ฮะ
เลาะเลาะแถวนี้ล่ะ
ป้าไทยบ้านใหญ่เลย
เฮ้ยโบมี่นะอยู่แถวนี้โบมี่คนขี้ขลาดนะ
ก็บรรยากาศที่นา
แม่นบ่
เออ
นะคะ
มีแต่คนมันมัน
ข้าววันนี้คลิปแรก
มีแต่คนดุบ่
ๆเออเป็นคนดูคนมัน
เอ่อ วันนี้ก็จะมีอันเก่าอัน
เนาะ
ว่าไปเจ้านี่
ใหม่มาใส่ด้วยกันนะคะ แต่วันนี้รู้สึก
มันไปเอามาแต่สายสัน
คลิปนี้เนี่ยป้ารู้สึกว่า
เจ้าไปเอามาใส่
ว่ามันติดเสื้อแถวนี้บ่แม่นติ
เออในความเป็นดูของป้านะทุกคน ใครดูจนจบท้ายคลิปนะ
ว้ายบ่มีดอก
แล้วคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ทุกคน
บ่มีบ่มีอยู่นี่มีแต่คนมันมันๆ
คือป้า เห็นแล้วป้าก็เลยลง รู้สึกว่าตอนเด็ก
จมอย่าง
นะก็เขาก็
ผัดข้าวจัก
ไม่จมอย่าง
ชอบหมาโตมา
จักแล้วจมยังล่ะ
เขาก็รักหมามากๆนะคะ
ไม่จม
เดี๋ยวไปดูกันว่า ใครนะคะทุกคน
โอ้เพิ่นมีคลิปเด็ดเพิ่นมีช็อตเด็ดโอ้เพิ่นสิให้ FC เพิ่นเบิ่งอยู่ช่องเพิ่น
คลิปเดียวของวันนี้
คลิปเดียวช็อตเด็ดพร้อมว่าซั่นว่า
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ โปรหม้อโปรหม้อแปลงนะคะ ลุงบอกว่า จะพิเศษยังไงไม่รู้แหละกำลังสั่งคือเอาพรีพรีพี่ชัยไปเอาย่ากับแม่ออฟกับพ่อเปาอยู่ที่กกอกพากลับมาลุงบอกว่าให้พี่ชัยเอาอันนี้มาด้วย เดี๋ยวเอสเดี๋ยวพี่ชัยก็คงจะทำคลิปว่า
โอ้ โอ้สิมีของมานำ
รถเต็มรถเต็มนะ
โอ
เพราะว่าเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน
้
เพราะว่าลุงบอกว่า ให้แอดมินน่ะฝากพี่ชัยมาเลย
โอ
สงสัยย่าจะไม่ได้ขึ้นแล้ว
้ โอ
ย่าจะไม่ได้ขึ้นแล้ว จะเอาของที่ลุงลุงสั่งมาเนี่ย
้
ขึ้นแทนดูท่าแล้วพอจะเต็มรถก่อน
เต็มรถโอ้มีของมีของแถมบ่
ฮะ
มีของแถมบ่
ไอ้ มีจะแถมมาแถมมาหูกันเดี๋ยวเราดูนะคะเราจะเอามาลุ้นใส่กับโปรหม้อไฟหม้อแปลงไฟค่ะทุกคน
อ้าวเลยครับผม
โอเคค่ะคลิปนี้ก็
อันเนี้ยคอยข้างค่าใจอยู่ว่าลูกชายจะเอาไปไหน
บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน
เอาอีกแล้ว
ข่าวมีอะไรเนาะรอ FC รอเด้อนะคะ
โอ้เจ้าละมาบังคับให้ข่อยเบ้าเนาะ
เข้าไปมันแน่
เออลูกชายจะเอาไปไหนก่อน
ฮะ
บ่เป็นบ่เป็น
หาลูกชายจะเอาไปไหน
เจ้าก็ไปนำหาเอาตัว
มันขี่ข้านบ่
ไปนะโตเลย
มันคือบอกมาถ่ายคลิปเอาลูกชายจะเอา
จัก
มันหายไปไหนมันเข้าหู้ที่สองสามมือ
เออมันเขาหูอยู่ในรถ
เออสรุปแล้วมันบ่ได้ไปไถหน้าซอยมันบ่มันบอกว่ามันจะไปแบกแอกมันได้แบกไอ้จักแอกบ่
มันได้แบกเครื่องสูบน้ำแบกอัน
โอ้
อีหยังล่ะ
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นมันเว้าเข้าข้างลูกชายเพิ่นเลยว่าเฮ็ดจังได๋น่ะนะ
แบก เอากระถามว่ามันแบก
โอ้
มันก็ได้แบก
ให้มันไปแบกแอกไถหน้าแหม
โอ้ผู้เตรียมข้าวนะดู
บอก โอ้ยมันบ่ได้ใส่อัน
นี่คือผู้เบื้องหลังของการเตรียมข้าว
นั่นคือตะกี้เด้
เจ้านี่
กองยืงปิ้งๆเลย
โอ้
ฮะ
กีทาปังตองกีปิงปิงนะ FC
บางกล้องเพิ่นเด้อ
โอ
เออปิ้งๆ
ตัวใหญ่ๆหั่นน่ะ
้นี่นะคะ
เลย
เออปีปีเต็มเต็มๆ
FC
เต็มตึ้งเลย
จ้ะปิงปิงเลย
เลย บางกล้องเต็มเต็มๆเลยว่ะโอ้
เออถามหน่อยครับภาษา
เข้าใจแล้วเมื่อกี้
ทำไมเราต้องทำแบบนี้เวลาเขาสั่งอาหาร
ให้มัน
มัน
ตามสั่ง
สวย
สวย
มันสวยใช่ไหมคะ
แม่น
โอ้แล้วทำยังไง
จ้า
วิธีของการใส่กะเพราลงไปเนี่ยเขาใส่ตรงไหนคะ
ฮะ
ตาไทยบ้านจะใส่
ใส่ข้างๆ แล้วไข่ดาวเราจะวางตรงไหน
ไข่ดาวข้างบนเลย
ข้างบนเลย โอ้นี่นะคะเบื้องหลังของการขาย
ไข่ดาวระบางบนข้าว มันสวย
นะนี่นะคะ อาหารตามสั่งแล้วก็จะมีข้าว แล้วมีกะเพราอยู่ข้างๆ แล้วก็ไข่ดาวอยู่ด้านบนนะคะ
ต้องบีแมลงวันก่อน
จ้ะ โอ้นี่ค่ะ นั่งคัดไปอ่ะนี่นะเบื้องหลังนะเราดูเบื้องหลัง
บีแมลงวันก่อน
ค่ะลูกค้าแน่นนะคะ วันนี้ลูกค้าแน่น
ลูกค้าแน่น
ลูกค้าแน่นค่ะ
ยาชีพบอกว่าลูกค้าแน่นเลยค่ะวันนี้
ลูกค้าแน่นค่ะนั่งสลอนอยู่ค่ะ
แน่นมากเลยวันนี้ จ้ะ
นี่แหละ
นั่งรอนะคะรอ
อ้าวลงกองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
เป็นลูกมือ เป็นลูกมือช่วยป้าไทยบ้าน
ตอนนี้ก็ลงกองเรียบร้อยแล้ว
อืม
อัน
นี่ย่าวันหลังทำแบบนี้นะย่า
อ่ะ
จ้า
อ่ะต่อไปก็จะเป็นการ
จ้า ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนผัด
เริ่มนะคะผัดกะเพรา
มันมันจะเท่ากันด้วย
กะเพรา
อืม
ถ้าเราทำแบบนี้มันจะเท่ากัน
มา
ผัดกะเพรานะ
ต้องทำแบบนี้เนาะเท่าเท่ากันเลยเนาะ
ภาษาต้องเฝ้าข้าวไว้นะ
ย่าก็เลยบอกว่าจ้าจ้า
โอ้ ไข่ดาวเยิ้มสวยเลยนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นการลงกะเพรานะ
โอ้หมูสับเรานะคะ เยอะมากใน FC
เอ่อนะคะ ของการผัดกะเพราเนี่ยหนึ่งไข่ดาวจะต้องสำเร็จแล้วนะคะ ต้องทอดก่อนอ่าเอ่อปลา
เอ็ด
เอ่อปลาปลาไข่ดาวบอกว่าเดี๋ยวรอกระทะใหม่มานะคะอ่ะ
วันอาทิตย์
นี่ค่ะ ลูกค้าของเรานะก็นั่งโต๊ะรอนะคะ เดี๋ยวป้าไทยบ้านผัดแป๊บหนึ่งนะคะ
ปล่อยเขาจะเทไปก่อน
โอ้พี่น้องใส่พริก
เอาปลาแล้วก็จะเฮ็ดเฮ็ดโตมา
กะเพรานะ เดี๋ยวทุกคนจะได้จามกันหมดเลยนะ
ร้าน ร้านครัวแบบที่นี่
โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะออเดอร์นะออเดอร์นะ FC ตอนนี้เราจะไม่รอการจาม
นี่ค่ะ ข้าวนะคะ เราก็จะกดใส่จานแบบนี้นะคะ
พี่น้องเราจะลง
เราก็จะมีถ้วยเล็ก ๆ นะคะ FC ตักใส่ถ้วยแล้วก็กดลงให้มันแน่น
ลงพริกไปแล้วครับ
กดให้มันแน่นเนาะแล้วก็เอาเทลง
แน่น อืม กดให้มันแล้วก็กวบลง มันก็จะไม่แตก มันก็จะอยู่แบบนี้เลย
ค่อยทำเดี๋ยวค่อยจะทำมา มานี่ก่อน
โอ้แม่ครัว โอ้โห มาใกล้ไม่ได้เลยทำไมทุกคนต้องปิดจมูก
ทำไมทุกคนต้องปิดจมูก
ทำไมทุกคนต้องปิดจมูก
กะเพรากะเพรากำลังลงแล้วครับผม
กะเพรากำลังขึ้นใช่ไหม
โอ้โหอย่าจะใครจะจามเป็นคนแรก นี่นะคะ FC ค่ะอ๋อนี่ค่ะอ่าก็ต้องมีการกะนะฮะว่าจะได้กี่จานกี่จานนะฮะ
โอ้สายเข้านะพี่น้อง
อืม นักธุรกิจใหญ่นี่ก็ได้
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝาก
เดี๋ยวจะได้ต้องปิดจมูก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ